แฮม สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในเกมเออไม่ใช่สิเอาใหม่ สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับเคคุงทำอะไรนะฮะวันนี้เราอยู่ในเกม Dead Trigger สอง อีกแล้วนะฮะไม่รู้อ่านถูกไหมนะฮะเออกี่ทีกี่ทีก็นั่นแหละครับตามนั้นเลย เราจะมาเล่นกันต่อเลยนะฮะหลังจากที่ หายสับสูญไปนานนะครับผม <coughs> มา ตอนนี้มาให้เราทำอะไร อ๋อระเบิดนะฮะ ได้แล้วนะฮะของที่เราซื้อไว้นะครับ ใส่เรียบร้อยนะฮะ มีอัปอัปเดตปืนหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นยา อันนี้น่าจะเป็นปืนนะครับทุกคน โอเค อย่ารอช้ากันเลย มาไปเล่นกันดีกว่า เราต้องเล่นระดับ hard อยู่แล้ว เพราะเรามัน hardcore รอรอรอ <coughs> ฮะ อะไรอ่ะ โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย อะไรวะ เป้า เฮ้ย โคตรเฟี้ยว คนมันโหดอะครับ ปรับทะลุสามตัว เฮ้ย มืออาชีพชัดๆ โอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เป้า เอาเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห ไม่น่าเลย ชัวร์ มาสิครับ ยิงถังน้ำมันได้ปะ อืมโอ้โห เทไปเลยนะ ยิงแบบให้วิ่งเข้ามาหากระสุนเองเฮ้อ ยิงแบบไม่รอช้า โอ้โห เอาเฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้ผมว่าผมเล็งตรงนะ เฮ้ย ถังน้ำมันช่วยด้วย อืม ถามหน่อย มีเก่งกว่านี้ไหม เออ ตกใจหมด เอ้ย มันอาจจะเป็นแรงลม เราต้องทำการยิง อ๋อ อ๋อ ลูกกระสุนเราเยอะโทษทีหนู เอ้ย เข้ามาเลย เรียงหน้าเข้ามา เข้ามาตายสองไปอ่าเป็นไงล่ะ เฮ้ย อยากได้แบบประมาณสักร้อยกว่าตัว เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ย เยอะไป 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 ไงล่ะ ยิงไป โดนสองมา ยิงไปอีก เออ มันยิงรัวไม่ได้ไงครับเนี่ย เอาขาขาดเลย นี่จังหวะนี้ยิงทะลุทะลุสิบ สิบกว่าบาทแล้ว นี่เป็นไง โอ้โห เฮ้ยมันว่ะแบบนี้มันว่ะ มาสิครับ ก็มาสิครับ ยิงไปดิ อืม ยิงอีกที โอ้โห เฮ้ย คนอะไรมันจะเก่งขนาดนู้น เอ้ย ขนาดนี้ เอ้ย ขนาดนั้น <laughs> โอ้ เลิกเถอะ เลิกเล่นเถอะ หมายถึงเล่นมุกเนี่ย อ่า ได้เงินเพิ่มนะครับทุกคน สด เราทำอะไรครับเนี่ย อ่ะ ให้ดาวเขาหน่อย โอเค นี่อะไรครับเนี่ย นี่คืออะไรครับเนี่ย ทำเป็นเฟี้ยวนะ อะไรเข็มขัดเหรอ นักมวยเหรอ อ่ะโอเค เรามีระเบิดแล้วนะครับทุกคน ไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่า อย่ารอช้า เราต้องเล่นระดับลาดอยู่แล้วนะครับทุกคน ไป โอ้ย อ๋อ มี มีปุ่มให้ยิงแล้วนะครับทุกคน มันไกลไปหรือเปล่า เอ้ยแบบนี้ค่อยมันหน่อย ไม่มีที่เอากระสุนไหมครับทุกคน กระสุนผมจะหมด ผมว่านะ ยิงเองมันก็มันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ <laughs> แต่ผมมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยถนัดเลยอะ จริงๆนะ อ๋อนี่ไง หรือว่าเราจะให้มัน เติมให้ หรือว่าให้เราไม่เอายิงเองดีกว่าได้อรรถรส มา เราจะมาเอา เฮ้ย อะไรวะ อะไร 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 มีอะไรให้ช่วยไหม เรียบร้อย ไป โอ้ยโทษที เฮ้ย ตกใจ เอาจริงดิ แม่ง ปิด ปิดก่อน ดูเสียงมันดิ อะไร อะไร ยังไง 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 มาดิครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ โดนอะไรวะ หน้าโยกเลยเมื่อกี้ อะไรอ่ะ เอ้า อะไร ปืนลั่น อะไรอ่ะ รู้สึกว่ามัน เดี๋ยวนะทุกคน ผมมีความรู้สึกว่า อันนี้ดีกว่า อ่ะ ใช่ป่ะ เออ โอ้ ผมว่าเนี้ยดีแล้ว เฮ้ย <laughs> ตกใจหมด ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ แม่ง กี้เมื่อกี้มันเป็นมันเป็นการแบบเขาเรียกว่าไม่ได้ตกใจนะครับจริงๆแล้วผมไม่ได้ตกใจนะมันเป็นการแบบ acting acting แบบทำเป็นกลัวอะไรเงี้ยเออจริงๆผมไม่กลัวหรอกโอ้อะไรวะ แค่นี้เองใครใครจะไปกลัวดู สามนาทีโอเคเราจะไปเล่นกันต่อ คืออะไรอ่ะ เฮ้ยด่านนี้พวกนี้น่าเล่นนะทุกคนคิดว่าผมไหม เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันดีกว่านะครับเราอ้าว บังคับให้เล่นด้วย โอเคได้ได้ได้ โอเคครับเขาบังคับให้เราเล่น นี่คือวิ่งนะครับมาเรามาเล่นกันเลย power run นะฮะ เราจะมาทำการวิ่งกันอย่างเดียวใช่หรือไม่ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย วิ่งเหรอใช่เหรอ เฮ้ย อุ้ยโดนตบหน้าโยกเลย วิ่งไปไหนอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร ยิงเหรอ เฮ้ยทางตัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนลูกกระสุนก่อน คืออะไรอะ วิ่งไปไหนอะ พิกอัพคืออะไรวะ ไอ้อะไรไม่ได้กด โอเค คืออะไรอะ เฮ้ยข้างหลัง ตรงไหนวะ โหดูเสียงแม่งดิ มาแล้วมันมาแล้ว เอ้ย ว้ายตกใจ <laughs> ตกใจ ไม่ได้ตกใจผม acting ผมบอกเลย ผม acting ผมไม่ได้กลัว ผมไม่ตกใจ อะไรกัน แค่นี้เอง ใครเขาจะตกใจกัน บ้าเหรอ อะไร อะไรเข้ามาดิ นี่อะไรเนี่ย คืออะไรวะ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ บอกก่อน ให้เราทำอะไรเนี่ย อ๋อ หนี เออ ใช่ มันบอกให้เราวิ่งนี่หว่า ลูกกระสุนก็หมด เฮ้ย อะไรอ่ะ ผมมีความรู้สึกว่าปืนพกแรง ข้างหลัง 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 ข้างหลังมา ขอหน่อย ขอหน่อย หมายถึงกระสุนนะ ขอหน่อย แม่งมาอีกแล้ว ตั้งแต่ว่าไอ้ไม่ได้ตกใจผม acting <laughs> เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย หลบทัน ได้ชิ้นส่วน ชิ้นส่วนปืน เฮ้ย มา เสร็จแล้ว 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 คืออะไรวะ ให้เราทำอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมันเป็นโหมด survival หรือเปล่าวะ โอ้ มาแต่งอะไร โอ๊ย เดี๋ยวพึ่ง โอ้ อะไรวะ คืออะไรวะ นี่คืออะไร อ๋อ เพิ่มเลือด นี่คืออะไรไก่ ไก่ เอาดิ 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 ไก่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงวิ่งกลับมาทำไมอ่ะ ไก่ เดี๋ยว เออ เออ ยิงมัน ยิงมัน ยิง โอ้ คืออะไร อ๋อ นี่ไงลูกศรชี้ไปข้างบน ให้วิ่งไปทางนี้ เก็บน้ำมัน อ๋อ เอาน้ำมันไปเติม เติมให้เต็มหรือเปล่าวะ อ๋อ รู้แล้ว ชัวร์เลย เติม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  สวย รู้แล้ว รู้แล้ว ทุกคน หาถังน้ำมันทุกคน ผมว่าปืนพกมันแรงดีนะ อุ๊ย ไป ข้างหลังมา ปิดประตู โอเค เก็บน้ำมันเอ้ย ตกใจ ไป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  go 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 ไปต่อ ไปต่อ หนู อย่ามาอยู่ใกล้ผมนะครับ ผมมัน ผมมันนี่แบบ คิดว่าเจมส์บอนด์ หรือว่าเรียกอย่างหนึ่งว่า The Matrix มาสิครับ ก็มาสิครับ เป็นไงล่ะครับ เรียบร้อย จบ โหยแค่นี้เอง ถามหน่อยมันมีอะไรยากกว่านี้ไหมอยากได้แบบยากๆอ่ะ แบบ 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 คือผมอยากรู้ว่าซอมบี้มันจะทำอะไรผมได้ ผมมันโหดเกินไปอ่ะ ประมาณนั้นนะ อืม จริงๆครับทุกคน นี่เราบินไปไหนครับ เรากำลังบินไปที่ลอสแอนเจลิส เปิดแผนที่ใหม่นะฮะทุกคน โอ้โห ดูวิดีโอเพื่อรับของขวัญ งั้นเดี๋ยวขอดูวิดีโอแป๊บนึงนะครับทุกคน
A few moments later.
เรียบร้อยแล้วนะฮะ จบไปแล้วมา ไม่รู้ว่าคืออะไร บอกมาได้ไหมคนดี อะไรเนี่ย อันนี้คือภารกิจเราแน่นอนครับ ดูทรงแล้ว แต่เราจะทำการดูนี้คืออะไรโอ้ได้เงินเยอะมาก อ้าว แล้วเราจะรอช้าอยู่ใยเนี่ย เราเข้าไปดูซิ เฮ้ย ปืนอย่างเฟี้ยว โห อันนี้อะไรวะเนี่ย ถามจริง เฮ้ย ไปด้วยดิ อ้าว มาดิครับ เอ้ย ตกใจ อ๋อ ให้คุ้มกันใช่ป่ะ ได้เลยเพื่อน มาดิ รู้จักแม็กนัมเปล่า เอ้ย เฮ้ย ข้างหลัง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันเดินเหมือนเหมือนเหมือนแบบมันวาร์ปหรือเปล่า เออ นี่ก็ดีนะ เฮ้ย อุ้ย โดนมันถุย เฮ้ย ตกใจ เฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิง ปืนโคตรแรง เข้ามา เข้ามาสิครับ อะไรอ่ะ กำลังมันเลย โห แค่นี้เหรอ ได้เงินแล้วอ่ะ อย่างเยอะ ไหนดู โอ้โห ฟาร์มชั้นดี มีปะ โอ้โห ถามจริงคือ คืออะไรอ่ะ สามร้อยสี่สิบเก้า เฮ้ย ใครซื้อวะ บ้าเปล่า บ้าเหรอ ใครจะมีตังค์ขนาดนั้น เฮ้ย เราเล่นกันโดยการขยัน ไปหาเงินต่อ เจ็ดร้อย จริงๆเจ็ดร้อยห้าสิบมันก็ไม่ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับทุกคน ไหนดูดิ มาเรามาดูด่านใหม่กัน ตรงนี้ได้เท่าไหร่ เท่ากัน นี่คืออะไรด่านตาโอเค เราจะมากลับมาที่ภารกิจหลักกันก่อนนะครับ หลักหลักไม่ใช่หลักนะครับทุกคน เดี๋ยวก่อนนะครับ เราจะเข้าไปดูกันนะครับ ไปกันเลย เรามัน hardcore เราต้องเล่นยากสุดอยู่แล้วโอ้โหเอ้ย เฮ้ย โอ้โห นี่มันเกมอะไรไหนอ่ะ ขอดูหน่อยสิ เฮ้ย เฮ้ย ไททันปะเนี่ย ยิงดิ ยิง เอาเฮ้ย เดี๋ยว เอ้า อะไรพูดด้วยกันเหรอ พูดด้วยกันเหรอ เราพูดด้วยกันเหรอ เฮล เฮล ทำอะไรอ่ะ อ๋อ เราจะมาช่วยคนพวกนี้นะครับ ประเด็นคือ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอเค นี่ซอมบี้ปะเนี่ย อ๋อ ซอมบี้จริงด้วย อ๋อ ซอมบี้ โอเค ไอ้ที่วิ่งอยู่นี่น่าจะไม่ใช่ซอมบี้ อ๋อ ซอมบี้หมดหรือเปล่าวะ อ๋อ ซอมบี้หมด Headshot ทำไม headshot มันได้สี่ สี่บาทวะ สังเกตไหมทุกคน เนี่ย คืออะไรอ่ะ ถามจริงมีลูกกระสุนหมดปะ เนี่ยที่อยากรู้ ถ้ากดค้างอ่ะ เฮ้ยก็เจ๋งอยู่นะ มันต้องมีกระสุนหมดบ้างแหละ ต้องยิงอย่างประหยัด เหลือสิบสี่ตัว ตัวเดียว เรียบร้อย เฮ้ย อ๋อตกใจชนะแล้วครับทุกคน อ่ะ สุดยอด ได้เงินมาอีกพันแปดเนี่ยพันแปดครับทุกคน ไหนเราจะมาดูว่า โอเค โอเคครับ อันนี้คืออะไร นี่คือยาใช่ไหม ถือว่าอันนี้ใช้เงินนะฮะ อันนี้ล่ะ ไหนดูนี่สิ ว้าว ปืน มันคือปืนมรีดมรีด โอ้โห ทุกคน อัพเลยครับ สองพัน นี่อะไร ระเบิด อัพไป นี่คือ ลดอะไรเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ไม่ชี้ อัพอย่างเดียว เงินมันเยอะโทษทีนะ โอ้โห นี่เราต้องมาเก็บตังค์แต่งบ้าน เออ ก็ได้ ก็ได้ ก็โอเคอยู่ ก็ไม่ว่าอะไรหรอก ถ้าเราอัพมันอีกอะ เหมือนอันนี้จะ จะสำคัญนะ อะไรเนี่ย ถามจริง ถามจริง <laughs> อันนี้ซอมบี้หรืออะไรเนี่ย เกมซอมบี้ไหมเนี่ย หรือเกมแต่งบ้าน ฮะ มันยังไง โอ้โห มีอันนี้ด้วย ไม่ได้ ไม่ได้ เราไม่หมุน เราไม่หมุน เฮ้ย หรือว่าจะลองหมุนดีวะ เอาวะ ลองดูไหม อ่ะ ลองลองดู เราลองใช้ตัวฟรีดีกว่า อ่ะ มาแล้ว แล้วไงต่อ แล้วเราก็ทำการ สปิน คืออะไรบอกมาได้ไหมคนดี อ๋อยากอยู่นะ อ่ะ ทุกคน เราได้อัปเดต ระบงระเบิดนะครับ แล้วก็ ทองเถิงนะฮะ นี่คือของตกแต่งบ้านนะครับ ทุกคน ถ้าเราซื้อจะเป็นยังไง อ๋อ เป็นอย่างนี้ ถามจริงเดี๋ยวก่อน มันไม่มีทะเล อะไรเนี่ย อาบน้ำมาตรงนี้เลยเหรอ <laughs> โอเค เรามาดูปืนกันดีกว่าครับทุกคนเราต้องใช้ปืน ปืนคือสิ่งจำเป็นสำหรับพวกเรานะครับทุกคน เฮ้ยมันมีบอกด้วยว่าเลเวลสามได้อะไร เฮ้ยเลเวลสี่ได้ปืนคุยมี เอ็ม สิบหก ด้วยโอ้โหงานนี้เลเวลห้าเฮ้ยไม่สนใจแล้วอัพไปเลยดีกว่าไหมเนี่ยหกพัน เข้าดูก่อน โอ้โหอ่ะอันนี้เสียตังค์ ตกใจทำไมเนี่ย อันนี้อัปเกรดปืน อ่าเนี่ยหนึ่งพัน สี่พัน โอ้โหอยาก โอเคครับทุกคนขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามด้วยนะฮะ โอเคเราได้ยาอีกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพอเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะถ้าใครอยากดูเกมนี้ต่อนะช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับว่าอยากดูเกมนี้ต่อนะฮะส่วนผมนะฮะ ก็จะไปทำการ เล่นต่อให้นั่นเอง <laughs> เก็บไว้ต้องคิดนานด้วย <laughs> โอเคครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับทุกคน ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปละ บาย แล้วเจอกัน